โอเคก็กราบสวัสดีชาว Zone four Extreme ทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาทำการทดสอบลงดันจีนเจ็ดร้อยรอบนะครับผมว่าผมจะได้กี่ M นะครับผมผมมีตัวไก่ทั้งหมดสามตัวนะครับผมรวมๆก็ลงไปสี่ตัวนะครับผมโอเคครับผมเรามาดูเงินตอนนี้ผมมีเงินเซนอยู่หกร้อยสามสิบเก้าเซนนะครับผม ตัวไก่ผมก็ทำการ ทำให้เป็นศูนย์เซนทุกตัวแล้วนะครับผมโอเคครับผมเราไปเอาใบดันกันเลยครับผม ผมได้ทำการซื้อบัตรดันมาแล้วนะครับผม ผมมีบัตรดันอยู่เจ็ดร้อยเก้าใบนะครับผมแต่ผมจะลงแค่เจ็ดร้อยใบนะครับผมโอเคครับผมเราได้ใบดันมาแล้วครับผมไปที่หน้าดันกันเลยครับผม โอเคครับผมเราอยู่หน้าดันแล้วนะครับผมเราก็เข้าดันไปเลยครับผม โอเคครับผมกดสตาร์ทเลยครับ ผมจะลงให้ดูนะครับผมหนึ่งรอบนะครับผมแล้วที่เหลือเดี๋ยวผมตัดภาพไปนะครับผม โอเคเราทำการ E อย่างเดียวเลยนะครับผม ผมจะกดยาแล้วก็ E อย่างเดียวเลยนะครับผม อันนี้ก็ E ไปเลยครับ จะได้ไม่เสียเวลานะครับผม โอเคตรงนี้กดยาใหญ่เลยนะครับผม กด E นะครับผม โอเคครับกดยาแล้วนะครับผมวิ่งมาแล้วก็ E เลยนะครับผมตายหมดนะครับ ตรงนี้จะเป็นนินจาตัวเดียวนะครับผมเราทำการลงดีก็พอนะครับผม ตรงนี้เราก็ วิ่งมาแล้วก็อ้าว E ไม่ได้นะครับผม โดนสกัดก่อนนะครับผมโอเคครับผม E แล้วครับ ตายหมด กดยาไปแล้วครับผม อ้าว ยาไม่ขึ้นอีกโอเคครับกดใหม่ครับไม่เป็นไรครับ ตรงนี้กด E นะครับผมเหลือหนึ่งตัวนะครับทำการ ลงดีไปเลยครับผม ก็เก็บของ ตรงนี้เราก็ E ให้หมดเลยนะครับผมจะได้ไม่เสียเวลา เพราะว่าตรงนี้จะเป็นปัญหามากนะครับผมถ้าเรา E ไม่หมด เพราะว่าไอ้พวกนินจาตัวนี้ครับผม มัน มันเก่งอะครับผม ตรงนี้เราก็ทำการกดยาครับผม ก็ E ไปเลยครับผม ต่อไปเราไปด่านบอสนะครับผม ยาไว้นะครับผม อ่าด่านบอสผม E ทีเดียวตายนะครับผมเพราะว่า damage ผมถึงนะครับผมเดี๋ยวผม E ให้ดูนะครับผมว่า ยังไงนะครับผมเดินไปนิดนึงนะครับผมแล้วก็กด E ไปเลยครับผม โอเคครับผมบอสตายแล้วครับผม เราใช้เวลาลงไปหนึ่งนาทีสิบวินะครับผม เราจะได้เงินเซ็นจากด่านนี้ทั้งหมดอ่า สี่พันหกร้อยแปดสิบเซนนะครับผม เอโอได้ขอบฟ้านะครับ อ่าแล้วก็พวกขอบฟ้าขอบขาวแล้วก็ขอบเขียวนะครับผมผมจะจับอ่าโยนร้าน เอ็น พี ซี หมดเลยนะครับผม โอเคครับผมเรามาอยู่ด่านบอสโจ๊กแล้วครับผมเข้าไปเลยครับ ด่านบอสโจ๊กอ่า damage ผมก็ E ทีเดียวตายนะครับผม ขอให้ได้กันแตกนะครับผมจะได้เพิ่ม เงินไปด้วยนะครับผม โอเคครับผมตายแล้วครับโอ้โหไม่ได้นะครับผมกันแตก ใช้เวลาประมาณเจ็ดวิแปดวินะครับผมตรงนี้นะครับ เวลาจริงผมก็จะลงประมาณอ่าสี่นาทีนะครับผมโอเคครับผมตรงนี้เราได้เงินอ่าเก้าพันหนึ่ง เก้าพันหนึ่งร้อยเซนนะครับผม โอ้ ขาวนะครับ ผมใช้เวลาลง สี่นาทีนะครับผมเวลาจริงอ่ารวมทั้งหมดถึงบอสโจ๊กนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้เราก็ลงครบแล้วนะครับผม อ่าบัตรดันนะครับผมบัตรดันผมซื้อมาใบละ หนึ่งหมื่นห้าพัน เซนนะครับผมอ่าเจ็ดร้อยใบเลยนะครับผมก็เป็นเงินประมาณ สิบ เอ็ม นิดๆนะครับผม สิบ เอ็ม หกแสนนะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพไปเลยแล้วกันนะครับผมตอนที่เราลงครบเจ็ดร้อยรอบนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้เราก็ลงดันครบอ่าเจ็ดร้อยรอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเราได้ของในดันนะครับผมก็จะเป็นอ่ามี ขอบทองนะครับผม แปดชิ้นนะครับผมเป็นพวกอ่าแวนนะครับผมแปดชิ้น แล้วก็ใบบวกนะครับผมเราได้ห้าร้อยสามสิบสองใบนะครับผมกันแตกสิบสี่ใบแล้วก็อ่าเหรียญแก๊งนะครับผมแปดร้อยหนึ่งชิ้นนะครับผมแล้วก็อ่าสุ่มลูกแก้วนะครับผมห้าร้อยยี่สิบสี่ชิ้นนะครับผมโอเคครับผมเรามาดูว่าเราได้กี่ เอ็ม นะครับผม ตัวหลักนะครับผมเราได้สิบห้า ล้านนะครับผมกับอีกหนึ่งแสนนะครับผมไปดูตัวไก่กันนะครับผมตัวไก่ที่หนึ่งนะครับผม ผมได้เอ่อสิบสองล้านแปดแสนนะครับผมแล้วก็ตัวไก่ที่สามที่สองนะครับผม เราได้สิบสองล้านหกแสนนะครับผมแล้วก็ตัวไก่ที่สามนะครับผมสิบสองล้านสองแสนนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวผมขึ้นรูปเอ่อที่ผมเอ่อคำนวณไว้แล้วนะครับผม โอเคครับผมนี้ก็จะเป็นรูปที่ผมคำนวณไว้แล้วนะครับผมผมจะได้เอ่อทั้งหมดห้าสิบสองล้านกับอีกแปดแสนนะครับผมราคาบวกลบใบดันนะครับผม ใบดันทั้งหมดซื้อมาทั้งหมด สิบล้านกับอีกห้าแสนนะครับผมเราจะได้สี่สิบสองล้านกับอีกสามแสนเซนนะครับผม แล้วก็ของที่เราขายได้นะครับผมสิบเจ็ดล้านห้าแสนนะครับผม มาบวกกับที่เราลงดันได้นะครับผมทั้งหมดจะได้ห้าสิบเก้าล้านเก้าแสนนะครับผม โอเคครับผมถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมถ้าผมพูดผิดหรือ พูดไม่ชัดหรือยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปพักผ่อนก่อนนะครับผมสวัสดีครับทุกท่าน